ยิ่งใหญ่กินรีทองมหาชนครั้งที่ เก้า นัทมีเรีย-อ้อมพิยดา นุ๊กธนดล นำทัพรับรางวัลทรงคุณค่า ด้านพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยได้รับการเชิดชูเกียรติรางวัลกินรีทองมหาชนเกียรติยศ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ห้องบุญญจินดาสโมสรตำรวจ ถนนวิภาวดีรังสิต องค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก โดยคุณกฤษสุวรรณวิไลกุล ประธานจัดงานและคุณทรงธรรมพลอยกาบทอง ประธานร่วมจัดงาน ได้จัดงานประกาศรางวัลครั้งยิ่งใหญ่กินรีทองมหาชนครั้งที่ เก้า ทั้งนี้เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของบุคคลที่คิดดีทำดี และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมไทยค่ะ
ครั้งกับกินรีทองครั้งที่เก้าเป็นยังไงบ้างคะปีนี้พี่จิมค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงของการจัดงานนะครับเอ่อเราจะเป็นจัดเป็นแบบ gala dinner นะครับ แล้วก็คัดเลือกผู้รับรางวัลเนี่ยเหลือเพียงแค่ร้อยรางวัลต่อปีนะครับ
ค่ะวันนี้ได้พี่ชัดมาร่วมด้วยยังไงบ้างคะพี่
พี่ชัดมาร่วมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วดา
ครับ ปีที่แล้วไม่ได้ออกสาว เอ้ยไม่ได้ออกตัวเยอะครับ <laughs> ปีนี้ได้รับเกียรติเป็นประธานร่วมจัดนะครับ
<laughs>
เราก็รู้สึกว่ากินรีทองมหาชนเนี่ยเราผูกพันมาสองปีซ้อน ปีนี้ก็เลยคุยกับพี่จิมว่าเราก็เลยคุยกันอยากมีรางวัลกินรีทองมหาชนเกียรติยศ มอบให้สำหรับบุคคลในบันเทิงที่ได้วายชนไปแล้ว เพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเขานะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นระลึกถึง
ก็มี ใช่ มีครอบครัวพี่เมฆวินัยไกรบุตร แล้วก็มีคุณเอฟผู้จัดซีรีส์วายรุ่นน้องที่ได้เสียไปแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
และอีกทั้งเรายังได้รับเกียรติจากดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงเนาะพี่เนาะมากมายเลยตัวแม่ตัวพ่อทั้งหลายให้เกียรติมาพี่ตู่นพพลเอ่ยนัทมีเรียคุณอ้อมพิยดาคือหลากหลายสาขาของวงการบันเทิงเลยครับ
มากมายเลยมาช่วยนะครับงานนี้ ที่ ครับ
อย่างกระแสตอบรับในตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนปีที่เก้ายังไงบ้างคะพี่จิมขา
เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากทุกๆปีเลยนะครับพี่ชัดเนาะ
ครับผม
ปีนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงจากว่าเราจะคัดมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็รับแค่หนึ่งร้อยรางวัลที่บอกนะฮะเพื่อให้แบบมันเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศและมีความภาคภูมิใจจริง
ครับ ครับ
ค่ะพี่อยากให้อวยพรสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนดังแวดวงบันเทิงแวดวงนักธุรกิจที่เข้าร่วมรับรางวัลในวันนี้ด้วยค่ะอยากให้อวยพรหน่อยได้ไหมคะ
ๆอ่ะพี่ชัดก่อน
ครับขออีกทีครับสมาธิหลุดทำไม
<laughs> เอา
อยากให้แสดงความยินดีกับทุกวงการที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะเพราะถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ
อ๋อ ครับผมก็ขอเอ่อแสดงความยินดีจากใจน้อยๆที่แบบยินดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งรางวัลเลยครับเพราะว่าผมและก็คุณจิมแล้วก็คณะกรรมการอีกร่วมสามสิบคนเนี่ยช่วยกันคัดเลือกคัดสรรแล้วก็ดูกันแล้วดูกันอีกทั้งผลงานแต่ละคนว่าท่านไหนที่จะเหมาะสมที่เอ่อเหมาะกับกินรีทองมหาชนขององค์กรนี้ครับ
ว่าจะเป็นท่านไหน
ค่ะพี่จิมนะคะปีหน้าจะเป็นยังไงเพราะปีนี้แบบว่าเล่นใหญ่จัดใหญ่มาก ค่ะ
ปีหน้าปีหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่านี้ยกระดับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอฝากบอกว่าทุกท่านที่มารับรางวัลในปีนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับเราในการทำบุญคือมอบทุนการศึกษาให้น้องๆซึ่งเราทำทำติดต่อกันมาปีที่เก้า
ค่ะ
แล้วจะมีปีที่สิบต่อไป
ปีนี้ไปทำที่ไหนอะไรยังไงคะรายได้หลัก
ปีนี้จะเป็นเขาค้อนะครับน้องๆบนเขาค้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้น้องๆที่ยังไม่เคยมากรุงเทพเนี่ยสิบคนน่ะก็คัดมาก็ให้น้องๆเดินทางมาวันนี้ด้วยนะครับมารับทุนไปก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วจะตามไปในวันเดือนเมษายน
ครับ
นะครับ
สุดท้ายพี่จิมฝากกินรีทองหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ฝากนะฮะกินรีทองนะฮะเป็นรางวัลอยากให้เป็นรางวัลที่มีทรงคุณค่าตามคอนเซ็ปต์ของมันก็คือคุณค่าแห่งบุคคลนะครับอยากให้เป็นรางวัลที่มีคุณค่าจริงๆในวงการนี้
ครับผม ครับ
ฝากพี่ชัดด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ